หน้าหน้าขี้ กับนาคนาคีนาคาล่ะ นาคีนาคานาคก็มีหลายนาค พญานาคนี่ ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิก็มีมิจฉาทิฏฐิก็มีเออเป็นเทพเทวาก็มีเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาผู้ใดถือนาค ผู้ใดถือนาคผู้ใดระลึกก็สิมีโชคมีลาภสมความมุ่งมั่นปรารถนา แต่ว่าเขาต้องถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจสูงสุดแต่ว่าเทพเทวาพญานาคราชถือว่าเป็นญาติชั้นผู้ใหญ่ของเราเขาก็ต้องนับถือขอโชคขอลาภขอพรเพิ่นเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี มื้อนี้อาตมาก็ได้เขียนอักขระยันต์ โชคลาภให้แก่ญาติแก่โยมได้ไปพินิจพิจารณาทุกๆช่องที่ได้มาถ่ายทำในมื้อนี้วันนี้ แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของแต่ละท่านแต่ละบุคคลอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญวาสนาบารมี มันแม่นดีเด้บางท่านบางคนนี่ได้คักๆเด้แดงจึ้งครึ่งถูกใจน่าร่อนบุญละแต่ว่าลืมหอนมือ บางท่านบางคนผู้นั้นผู้นี้มาบอกก็บ่เอานะเห็นบ่อยู่ที่ดวงบางท่านบางคนก็มีแต่ขึ้นเทิงบ่ลงล่างบางท่านบางคนก็มีแต่ไปทางหน้าบ่ถอยหลังมันเป็นอย่างนั้นอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาบารมีเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องหมั่นสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเพื่อให้เกิดให้มีในจิตในใจ เทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีตัวผู้นี้เพิ่นถือหีดคล้องธรรมเพิ่นมานำคล้องสงฆ์นอกโพธิญาณไว้ข้าเจ้าก็บ่บังเบียดเฮาได้บัดนี้มีแต่อำนวยอวยชัยให้เฮาฝันกับฝันดีที่อาตมาได้เว้าไปในเบื้องต้นนั่นแหละ เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ใดปฏิบัติสมาธิภาวนาดีๆนี่เห็นเด้ฮู้เด้แนวหมู่นี้ก็เด้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาไปเว้าข้าเจ้าก็บ่เชื่อดีบ่ดีหาว่าเฮาบ้าบัดนี้ เฮาไปบอกคนตาบอดบอกปานใดมันก็บ่เห็นเด้สีนี่สีนี่แต่มันก็บ่เห็นนำเฮาเด้ อืมอันนี้เป็นจังซี่จังซี่มันก็บ่เห็นนำเฮาบอกคนตาบอดอืม เฮามันตาดีเด้หาลางเทื่อเนาะ อืมแต่ว่าเฮาเห็นผู้เดียวเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในหลายสิ่งหลายๆอย่าง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาวันนี้อาตมาก็ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ก็ดีทุกๆช่องเด้อปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย พุทโธธัมโมสังโฆเทโวรักษาพุทธังธัมมังสังฆังรักษาหายคอหายเขียนหายเวียนหายภัยลาภผลพุนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลสมความมุ่งมั่นปรารถนานามังนามีน่าเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจงสำเร็จแก้วแหวนเงินทองก็ให้ไหลมาเทมาสมดังใจสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาฝันก็ให้ฝันดีฝันเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเงินไหลน่องทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าสมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเด้อเงินเด้อสา
สาธ
ธุ
ุ
อืม อ้าวโชคดีโชคดี อืม
สองคลิปเดี๋ยว อันหนึงสิเอาแผ่นทองติด อันนี้เอาอันนี้ติดด้วย มันได้สองคลิป เอาลงแล้วข้างเดียวก็จริง
เดินทางมา ชมองค์พระใหญ่นะครับเนาะเพิ่น ก็ลงสียังบ่ทันได้สำเร็จนะครับเนาะ พระเบิงถามมาเบิงรอบๆบริเวณ นะครับ ซึ่ง หลวงปู่เพิ่นก็ได้ แสดงธรรมเพิ่งจะแล้วเสร็จนะครับเนาะ ก็ได้ออกมาพา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมทางด้านนี้ครับ มาเยี่ยมชมทางด้านนี้ เยี่ยม ชมในบริเวณวัดแล้วก็ กราบองค์พระประธาน แต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ หลวงปู่เพิ่นแสดงธรรมเป็นปริศนาธรรมนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใด อยากจะตีปริศนาธรรมของหลวงปู่ เป็นตัวเลขโชคลาภนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นก็ได้นักเน้นหนาว่า เป็นการแสดง ธรรมเนาะครับเนาะคือเป็นจิตของสงฆ์ ซึ่งแสดงธรรมไม่ได้ให้ตัวเลขแนวทางแต่อย่างใดนะครับเนาะแต่ว่าสำหรับ ผู้ที่ท่านชอบ ตัวเลขโชคลาภก็แค่จับออกมาแปลปริศนา ซื่อๆได้อครับเด้อ บ่ได้เกี่ยวกับว่าหลวงปู่เพิ่น ให้ตัวเลขแนวทางนะครับเด้อ เป็นปริศนา ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดสิบเก้านะครับเนาะ เพิ่นก็แสดงธรรมเรื่องฮีตสิบสองข้องสิบสี่ ฮีตเก้าข้องหลังนะครับเนาะนำมาแสดงให้ แก่ ญาติธรรมฟังนะครับส่วน เอฟ ซี ท่านใด อยากจะ ตีปริศนาเป็นตัวเลขแนวทาง ก็โปรดพินิจพิจารณาได้ครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แต่ดึกตีปริศนาธรรมกะซื้อ ไว้แต่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม กะสุดแล้วแต่ เอฟ ซี แหละเนาะครับเนาะ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นกะว่า ฮีตสิบสองข้องสิบสี่นะครับเนาะเป็นคำสอน นะครับเนาะในช่วงยุคโควิดสิบเก้านี่นะครับ เพิ่นก็เลยสอน หลักธรรม ให้ เอฟ ซี ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ส่วนท่านใดจะ ที่เป็นตัวเลขแนวทางมันก็สุดแท้แต่เด้อ ผู้ใดจะมีโชคมีลาภ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็บ่ได้ห้าม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แนะนำซึ่งเพิ่นสอนเป็น คำสอนแต่เหตุเก่าของหลังมาครับ เหตุสิบสองของสิบสี่ นะครับเนาะ แล้วหลวงปู่เพิ่นก็เว้าเรื่อง โควิดสิบเก้า ซื่อๆได้ครับเด้อ หากท่านใด จะตีพิจารณาเป็นตัวเลขแนวทางก็ ลองเบิ่งครับเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภ นะครับแต่ว่า หลวงปู่เพิ่นก็บ่ แนะนำให้ไปทางนั้นนะครับเนาะซึ่งเพิ่น สอนเป็นแนวทางใน ทาง พระพุทธศาสนานะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นแสดงธรรมจบแล้วก็ได้มา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมนี่แหละครับเป็นศาลาใหญ่เนาะครับเนาะมีองค์พระประธานใหญ่ นะครับเนาะ ก็องค์พระศรีวลีทางด้านในพระสังกัจจาย นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นเรือ ก็คงจะนานพอสมควรแล้วครับเพิ่นเก็บมาอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะอยู่ในทางด้าน ด้านข้างศาลานะครับเนาะ แต่ว่าแอดเองก็บ่รู้ว่าประวัติเรือนี่เป็นแบบใดนะครับเนาะซึ่งแอดเองก็เพิ่งจะมาเห็น เป็นเรือสองลำนะ นี่ก็เป็น แม่ตะเคียนนะครับเนาะแม่ตะเคียน นี่เป็นสองนางนะครับเนาะ แม่ตะเคียน แอดกำลังจะพา เอฟ ซี ส่องหาตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ซึ่งยังบ่ทันได้ตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวจะพา ส่องหานะครับ โอ้ยเป็นอย่างเนาะคือแดงแป๊ดอยู่นี่เนาะนี่บ่แม่นตัวเลขตี
ได้ล่ะ
นี่ไหมครับ
ตัวอะไรล่ะ
จังหวะนั่น
ถ้าพี่น้องเป็นเบิ่งไปหาของน้ำของกัน
ถ้าเป็นตัวเลขแนวทางเบิ่งก็เด้อครับ เอฟ ซี ครับ อยู่ตะเคียนสองนาง ที่อยู่ทางวัดป่าสว่างธรรมบันดาล ทางสว่างแดนดินสกลนครพี่แหละครับ แต่ว่าเอสเองก็ เบิ่งก็บ่ชัดแล้วครับเอา เอฟ ซี เบิ่งเอาครับ นี่ครับเป็นแดงๆไหมครับ เป็นแดงๆนะครับเออ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นะครับขอโทษ ขอไฟเด้อครับแม่นางตะเคียน นี่ครับเป็นแดงๆอยู่นี่ครับ ซึ่งส่วนอื่นก็บ่แดงนะครับมีแดงอยู่ส่วนนี้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะตีเป็นตัวไหนเนาะครับ หรือว่าจะเป็นตัวโชคตัวลาภหรือว่าจะเป็นสีให้ยังมาติดอยู่ครับ ท่อน แม่ตะเคียนนี่ก็บ่รู้เนาะครับเนาะ นี่ครับจะมี ท่อนนี้ก็จะมีอยู่นี่นะครับแม่นี่แม่ตะเคียนแม่นี่ก็ดี นี่ครับเบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ว่าจะเป็นตัวใดเป็นตัวเลขแนวทางกันหรือไม่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเยี่ยมชม ก็คงจะ พอสมมาพระควรแล้วนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้ว ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน หากท่านไหนรักท่านไหนชอบ ตัวเลขแนวทางกับพินิจพิจารณาเอาครับ แต่ว่าหลวงปู่มันแสดงเหมือนปริศนาธรรม แต่ว่าก็มีเป็นตัวเลขแต่ว่าก็ เป็นปริศนาธรรมนะครับเด้อเพราะว่าฮีตสิบสองของสิบสี่ เป็น คำสอนแต่โบราณโบราณมานะครับ และก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดสิบเก้า ก็มันโรคโควิดสิบเก้าจริงนะครับ นี่พิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภไปด้วยกันในวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นี้ ด้วยกันทุกทุกท่าน กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม